โอ้โหคือหัวอย่างเดียว ไม่มี
มีหัวอย่างเดียวเอาตายตาย
ก็ไม่เป็นไรก็
โหดมากนะ
จริงๆเขาก็รู้จักกันนะ รู้จักกันมาก่อนแล้วก็มีเรื่อง จัดการเรียบร้อยครับก็ให้เขาไปรับผิดในตามกระบวนการนะ โดนโดน ในพื้นที่นะ
พอนี่ขี้เกียจ
ไม่ได้รีบเดินช้าๆไม่รีบไม่รีบขาขาไม่ดีขาไม่ดี ขาขาก็ไม่ดีนะครับเดินนะ ให้ขี่รถตามปกติ นะครับแล้วก็ รถติดที่เรา ระวังระวังระวัง ไม่เป็นไรช้านิดนึงเขาเป็นขาไม่ดีนะครับเป็นเจ้า
ไม่ได้บอกว่าจะให้ทำอะไรบ้าง
อันนี้เราเราเราขับตามมาหรือขับอะไร
ขับตามมาครับ
ขับตามมา
จอดเพื่อจะให้แฟนลง
เพื่อจะให้แฟนลงแฟนผู้หญิงที่ เราทำตรงนี้ทำตรงนี้เราไล่ใกล้ขนาด เอาไปละ มาอยู่นี่มาอยู่ตรงกลาง